เกิน สวยเพื่อน โอเค โอเคเขาผลักแล้วครับ ทั้งสองคนนะ โอเคคนฮะ โอเค เก็บงานให้เพื่อน
ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ ให้บริการมากว่า 3 ปี เติมง่ายสะดวกปลอดภัย ทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ UID นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน โบนัสเพชรสูงสุดถึง 15%เลยนะครับ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ termcodegame ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile in the crying to something wrong กันด้วยนะครับ แล้วตานี้ผมไม่ได้กดมาคนเดียวนะครับ กดมา 2 คนนะครับ ตานี้ไม่ได้โซโล่แล้วนะครับ ผมอยากเล่นนักฆ่า อยากเล่น GUSION นะครับ GUSION อีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้ลงคลิป GUSION บ่อยมากนะครับ แต่ว่าผมชอบเล่นอะช่วงเนี้ยแบบ ไม่รู้สิ แบบความรู้สึกแบบมันคอมโบสนุกดีนะครับถ้าอีกฝั่งตายนะ แต่ถ้าอีกฝั่งไม่ตายก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ หลิงนะ แต่หลิงเล่นไม่ได้เล่นนานแล้วครับ แต่ตานี้ฮาเล่น่าเล่นนะครับ เพราะว่าล้วงง่ายนะครับ GUSION น่ะน่าจะล้วงยากกว่านะครับ ตาเนี้ยฮายาก็น่าเล่นนะครับ แต่ผมเล่นฮาเล่แล้วกันนะครับ น่าจะล้วงง่ายกว่า เพื่อนเล่น Xbox คนหนึ่ง แต่ว่าใจมันมาครับ มันอยากเล่นนะครับ จัดไป <laughs> ไม่รู้ก่อนหน้านี้พูดทำไม แต่ว่ามันอยากเล่นอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อน ถ้าอีกฝั่งตัวบางๆเยอะอ่ะ ผมจะเล่นเป็นไอ้นี่ครับ จะเล่นเป็นฆ่าแล้วได้เลือดนะครับ โอ้โห แต่ละตัวถึกๆทั้งนั้นนะครับ มีแค่ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่า skin Legend ของ GUSION อ่ะ มัน combo ช้ากว่า skin อื่นนะครับ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมน่าจะเล่น ผมตีเข้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ละตัวถึกๆจัดเลยนะครับ ไม่รู้จะได้ไหลหรือเปล่านะครับ โอเค เพื่อนช่วยตีอยู่ครับ คือแบบเวลามาช่วย roam ฟาร์มอะไรเงี้ย ช่วยได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปฆ่าไอ้ตัวเล็กนะครับ เพราะว่าตัวเล็กมัน stack ทำให้แบบฟาร์มมาเร็วนะครับ โอเค มีคาโตอยู่ในป่านะเพื่อน เผื่อเพื่อนไม่เห็นนะ โอเค ผมรีบไปรีบออกแล้วกันนะครับ เพื่อนมี2ชีวิตไม่เป็นไร เพื่อนเล่นไปนะ ผมต้องหาเวล4ก่อนนะครับ ไม่งั้นเล่นยากนะครับ GUSION ผมลืมเทคนิคฟาร์มไปแล้วว่าปกติปลามาตรงเนี้ยเราต้องปามาให้โดนตัวหลังด้วยนะครับ มันจะได้ฟาร์มทีละ2หลุมนะ ไม่เป็นไร ค่อยๆเรียนรู้ไป โอเค เพื่อนช่วยฟาร์มเราก็จะได้ออกไปเล่นเร็วขึ้นนะครับ เฮ้ย ฮานาบิอยู่คนเดียวนะครับ เพื่อน โอเค มาทันอยู่นะครับ โอเค ฮานาบิเขาไม่ได้เอาฟิกมานะครับ เล่นไปใส่ลด cooldown ด้วยเหรอนะ เราต้องไปคุมเต่าแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจอคาโตก่อน เจ็บครับเราเจ็บเพื่อนเราก็เจ็บ อีกฝั่งเขามีเอาดัตด้วยนะครับถ้าแบบเราซากอยู่อะไรเงี้ยมีโอกาสโดนเขาเก็บงาน โอ้โหผลักโคตรไกล เฮ้ยผมกด skill หนึ่งไม่ติดครับเมื่อกี้ผมต้องมาตีเต่าก่อน มีใครมาช่วยไหมครับ โอเคผมรีบตีรีบ combo เลยครับ เฮ้ยแต่เขาเล็งมาโอเคผมต้องหาทางเข้าดีๆอ่ะ โอเคตอนนี้ยังไม่มีเจาะเกาะครับยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่เดี๋ยวรอเราได้เจาะเกาะนิดนึงก่อนนะฮะต้องแบบเล่นแบบเข้าๆออกๆอ่ะ เอ้า <laughs> ค้างครับเมื่อกี้ค้าง แต่เอาดัต late game มาเอาดัตเขาก็น่ากลัวนะครับ เฮ้ย5 วิ 4 วิ 3 วิโอเคเพื่อนเราฆ่าได้ครับสวยอยู่ครับเมื่อกี้ ผมนึกว่าเพื่อนจะตายแล้ว เฮ้ยเอ็กบอกเล่นสุดแบบนั้นเลยเหรอ โอ้โหเพื่อนเราเข้าดีจัดนะ เอาตัวนี้ละกันนะครับยังไงก็ปักมาโดนตัวนี้แล้วคือผมกะจะปักฮานาบินะครับแต่ว่าผมตั้งค่าเป็นตัวเปอร์เซ็นต์เลือดน้อยสุดอะมันก็เลยปักไปโดนคาโตนะ เดี๋ยวรับกลางไปให้เพื่อนเลยแล้วกัน โอเคผมรีบคอมโบเอาเลยนะครับจะได้แบบ skill รีบเรียมาใหม่ๆ เพราะแบบตอนนี้ผมไม่มีฟาร์มด้วย โอเคเอาดัตอยู่ตรงกลาง เพื่อนเราเล่นสุดเหรอเฮ้ย เพื่อนก็สุดเกิน สวยเพื่อนเพื่อนเข้าดีจัดนะครับ Xbox อะ เล่นดีมากนะครับโอเคข้างล่างน่าจะมีคนอยู่ ป่านี้หรือเปล่า นี่ไง เช็คมั่วๆนะ สวย ล่างน่าจะได้นะครับน่าจะไม่มีคนมาแล้ว เดี๋ยวตีป้อมก่อนแล้วกันนะครับจะฆ่าอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องเอาป้อมด้วยนะครับถ้าแบบมีโอกาสเราก็ต้องเอาป้อมนะครับ มันเป็นเกมตีป้อมอ่ะเนาะ เนี่ยครับมีแค่ผมคนเดียวหรือเปล่าที่รู้สึกว่า skin Legend อะมันแบบ ดาบมันช้าครับ <laughs> ดาบมันช้ากว่า skin อื่นอะ skin อื่นดาบมันจะไวมากนะครับแต่ตานี้แบบเพื่อนเราแบบเล่น
この宇宙は
ดีมากอะครับแบบรู้จังหวะเข้าจังหวะอะไรคือแบบได้ป้อมได้อะไรงี้ได้อะคือแบบอีกบอกเล่นดีมาก
戦争を起こす者に生きる権利などない。
โอเคเขาผลักแล้วครับ
この宇宙、俺に力を貸してくれ。
ผลักไม่โดนนะครับ เดี๋ยวรอผมได้เรียนตีก่อนแป๊บนึงนะครับ รอรับเพื่อนก่อนเพื่อนน่าจะตายอยู่แล้วครับเอ้ยวิ่งมานี่เพื่อนยังไงก็ตาย ไปรับ <laughs> ตายคู่เลยครับทีนี้วิ่งไปรับกัน2คนนะ โอเค ออกข้าง อุ้ย ผมพลาดนะครับผมไม่น่าเข้ามาเลยเรียบร้อย โดนซีซีเยอะเหลือเกินเมื่อกี้ เอ้ยสวยเพื่อนเอ้ยเกนเจอร์ยิงสวยนะครับเมื่อกี้ลูดสวยอะลูดได้หมดแม็กเลยฮะ โอเคฝั่งเราถือว่าเกิดหลายคนอยู่ครับดีนะครับที่เราไม่ได้เกิดคนเดียวนะครับถ้าเราเกิดคนเดียวยังไงก็แบกไม่ได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้มันแบบเกมมันปรับ balance อะไม่ให้คนที่เกิดคนเดียวแบกได้เยอะเกินไปอะครับ แต่ถ้าเป็นพวก fighter อะไรเงี้ยก็พอแบกได้นะพวกแบบออรุสอะไรเงี้ยจูล่งอะไรเงี้ยจูล่งเกิดนี่แบบแบกได้เลยนะครับรอเข้าจังหวะ2อะเดี๋ยวต่อไปผมต้องออกแข็งมาแล้วครับเพราะว่าถ้าผมเลือด low อะยังไงเอาดัตก็น่าจะล็อกผมนะครับ เดี๋ยวเซตเป็นแข็งไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเอาหลอดก่อน จริงๆเราไปเก็บฮานาบิได้นะครับแต่ผมคิดว่าเอาหลอดดีกว่า
俺に力を貸してくれ。
สวยเพื่อนเราเล่นสวยอยู่ครับ
因果に比べれば取るに足らない小さな存在かもしれない。それを踏みにじることは許さない。この宇宙に住む人々よ、俺に力を貸してくれ。
เอ้ยเอาดัต เรียบร้อยไปดีครับเอาดัต เฮ้ยผมปักไม่โดนฮะ โอเคเก็บงานให้เพื่อนได้อยู่ครับ คลิปกลางเข้า โอเคคลิปเว็บต่อไปน่าจะโดนป้อมระเบิดทิ้งนะครับเดี๋ยวผมมากลับมาเอาบัฟครับ เพื่อนเราเลี้ยงหลอดมาอยู่ครับ
俺は星を照らす。
ตีป้อมตีป้อม โอเคได้แข็งมาแบบนี้ค่อยอุ่นใจหน่อยครับเดี๋ยวต่อมาผมออกเป็นจอใหญ่เลยนะครับจอเล็กไม่น่าพอนะเพราะอีกฝั่งตัวถึกเยอะ โอ้ยเข้าลึกเกินนะ โอ้ยผมไอ้นี่ไม่ทัน ระเบิดตายปะเนี่ย เอือเรียบร้อย <laughs> เขากดสปรินต์วิ่งมาไอ้นี่ผมเลยนะเมื่อกี้ จะจบได้ไหม จบได้หรือเปล่าอุ้ย <laughs> เอ็กบอกดูดเลือดสวยมาก แต่ late game มาถ้าฮานาบิเขาได้ยิงฟรีนี่คือแบบก็ไอ้นี่อยู่นะครับก็น่ากลัวอยู่นะครับ ไม่ได้ทำ wave บนมาฮะถ้าทำ wave บนมาน่าจะได้3ทางง่ายๆอยู่ครับแต่ว่าเพื่อนเราเล่นสุดอะเบดี้โดนสวนหรือเปล่าเนี่ย โอเค เฮ้ยเฮ้ย จะขอค่าเอาไปด้วยสักคนจริงๆผมไม่น่าแลกนะครับเมื่อกี้ไม่น่าคุ้มไม่คุ้มเท่าไหร่ เพื่อนออกได้ปะ โอเคออกไม่ได้ ได้คืนวะละโอเคน่าจะได้คืนอยู่ครับ แต่มันไม่มีตัวเก็บฮาดาบิอะดิทีนี้ ผมตายไปแล้วอะ เอ้ยแต่เอ็กบอกเราเก็บได้ครับนี่ไงระเบิดใส่ไปทีโอ้โหสวยหมดครับเจอ snipe ของไอ้น้องโนวาเลียไป เรียบร้อยเลยนะฮะ โอเคน่าจะจบได้แล้วคือแบบทีมเราเล่นดีมากนะครับตอนนี้โดยเฉพาะ Xbox ครับ Xbox เล่นดีมากนะ damage ที่ผมตาไปตอนนี้ก็ 19% ครับเท่า Xbox เลยครับแต่ Xbox รับ damage ไปเยอะมากนะครับโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ GUSION ก็ถึงจะลงคลิปบ่อยไปหน่อยแต่ก็ดูหน่อยนะครับเพื่อนๆ <laughs> เพราะแบบมันเป็นตัวหนึ่งที่แบบผมชอบเล่นจริงๆนะครับสำหรับ GUSION ในตอนนี้นะครับเมื่อก่อนผมไม่ค่อยชอบเล่นขนาดนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมแบบชอบเล่นมันมากเลยครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ เจอกัน